เฮ้ย เดี๋ยว เออผมผมจะบอกว่าแม่งเขายังไม่แก้ใช่ไหมมันมันบั๊กหรือว่าเขากวนตีนจริงๆใช่ไหมเขาทำแบบนี้จริงๆใช่ปะ ดูดิ อะไรอ่ะเอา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  เอาเอาเอาอะไรวะนะเอาตัวแบบอย่างอินอ่ะ ไม่มีเสียงเพลงไม่มีเสียงคนพูดด้วย ใช่ Broken Heart ดูดิ เสียงเนี่ยมันมันร้องอ่ะ อย่างฮา
Let's do this.
ไอ้เหี้ยยังติ่มเลย เวลายิงไม่ไม่เราอู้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 รัวๆเลย โอ้ยิงยิงกี่เคยเอ้ยยิงกี่เคย ดูหน้าหน้าซอมบี้ เอ้ยดูดูไอ้นี่มันเดิน เดินโคตรเท่อะ เหี้ยอะไรวะ อ๋อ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  โอ้ยโอ้โห แซ่บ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  เออดูดิ อย่างกาวอ่ะอ๋อ
บอกว่าอย่าขอหมอลำ บอกว่าอย่าขอหมอลำไม่รู้หมอลำเขาลำแบบไหน
ท่าแบบว่าท่าลุกนั่งอ่ะลุกนั่งยิงอ่ะมินิกันนอนหมอบยิงอ่ะเป็นคิดว่าไงอ่ะเท่ปะล่ะ โอ้ยปวดหูร้องเหมือนคนจะขาดใจตายร้องเหมือนคนปวดขี้ เฮ้ยเฮ้ยมีบูนวอล์กด้วย อะไรเนี่ยแต่ละอันโอ้ เป็นที่อะไรกัน อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อะไรนะ นี่ก็เต้นไม่หยุดเลย ฝ่ายปูนลุกคนเดียวฝ่ายปูนลุกคนเดียว อ๋อ เป็นไรเป็นโรคชักกระตุกเหรอดูดูหน้ามันเนี่ย เลยสองตัวนี้เป็นเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย มึงทำอะไรอ่ะ มึงมึงจะลมปานเหรอ
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
นอน นอนเหมือนคนไม่นอนเหมือนคนหมดหวังอ่ะ นี่ผมต้องสร้างนี้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋ออ๋อ what อะไรวะ เอาเอาแล้วแล้วแล้วไอ้พวกข้างบนเป็นอะไรเนี่ย เอาเป็นอะไรกันเนี่ย ใช่ มันเมากาวไง ถึงบอกอะดูดิมันเป็นเฮียอะไรกัน โอ้มันเมากาวเกินอะดูดิแล้วดูดูดู monster ดิอ่าดูอ่าดู มันตั้งท่าลมปานไปเลยเนี่ยใช่ มันมีก้มด้วยนะ มันมีก้มด้วย <laughs> อย่างตึงอะ
Oh, you think you're hard? You think you're hard, you dumb little zombie? Shut up! Shut up!
โอ้ย
Shut up! Shut up!
แสบหูสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วย นะครับพูดคุยได้นะ
Oh, you think you're hard? You think you're hard, you dumb little zombie? Shut up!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 
เดี๋ยวรอตัว นี้กัน
Oh, you think you're hard? You think you're hard, you dumb little zombie? Shut up! Shut up! Shut up!
แป๊บเดียวผมก็รวยแล้วบอกเลย
Shut up! Oh, you think you're hard? You think you're hard, you dumb little zombie?
โอ้ย
Shut up! Shut up! Shut up!
ผมไม่ชอบเสียงมันมากเลย
Shut up!
แม่งโดนหูที่ไหนน่าอัพได้ละสองอันนี้
Oh, you think you're hard? You think you're hard, you dumb little zombie? Shut up!
โอ้ ย
Shut up! Shut up! Shut up!
แต่ผู้พูดคุยผมได้นะ ครับ
Oh, you think you're hard? You think you're hard, you dumb little zombie? Shut up!
โอ้ยเสียง
Shut up! Shut up! Shut up!
แสบหูเว้ย
Oh, you think you're hard? You think you're hard, you dumb little zombie?
โอ้ย
Shut up! Shut up! Shut up!
อยากลดเสียง
Shut up!
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวพี่ไปก่อนสำหรับวันนี้พี่ไปแล้วพี่ไปแล้วสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ